อย่าโดนตัวเกมหลอกนะครับผมเนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นตู้กาชาสำหรับสาย Attacker หรือสายหมัดทั้งหมดนะครับโดยเราจะต้องมาดูในส่วนของ แสดงในการออกอัตราออกอ่ะเพื่อนๆเห็นกันอยู่แล้วใช่ไหมว่ามันมีจาบาเว้ยแต่ทีนี้เห็น rate ปะ 0.68 ผมบอกเลยแม่งยากกว่า EX อีกแล้วทีนี้ถ้าเรากลับมาดูในส่วนของตู้ rate ของน้องอุตะ กันบ้างนะครับ นี่ 1% เห็นไหมคือโอ้โหแม่งยากเลยผมบอกเลยมันยากแบบยากจัดๆนะครับหมายความว่าไอ้ตู้เนี้ยมันไม่ได้การันตีตัวที่อยู่หน้าตู้นะเว้ยเนี่ยไอ้ตัวที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้การันตีเลยนะเว้ยมันแค่เป็นอัตราแสดงในการออกเฉยๆแล้วมันเอาตัวละครมาหลอกดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะได้ทีนี้เรามีอยู่2ประเด็นเนื่องจากว่า ตัวจาบาเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นกันอยู่แล้วหรือว่า S-Talk ก็ได้ไอ้2ตัวนี้แม่งเก่งทั้งคู่แต่คนน่าจะอยากได้ในส่วนของจาบาเป็นหลักเพราะว่าซับก็ได้เหรียญก็ได้เมนก็ได้เนาะและเก่งสุดในเกมด้วยทีนี้เราต้องมาคุยกันว่ามันมี2ประเด็นเนี่ยประเด็นอะไรบ้างนะครับ1อยากได้จริงๆอ่ะแต่ไม่เติมเงินโดยใช้เพชรนี่แหละหมายความว่าถ้าคุณจะเอาแนวนั้นคุณจะต้องรอตู้เท่านั้นแบบตู้การันตีตัว pick up เท่านั้นแบบมีแค่แบบ 3-4 ตัวงงป่ะ 3-4 ตัวเช่นแบบ อ่ะ1จาบา2 S Hawk 3 ไปซิฟิต้า4กาลูกาล่าจบ ถ้ามี4ตัวนี้มันจะได้แบบตัวใดตัวหนึ่งแต่มันก็ได้ยากผมบอกเลยเพราะว่ามันไม่ได้การันตีเหมือน EX เช่น EX 800 เพชรได้แน่นอน750ได้แน่นอนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แนวนั้นนะครับหมายความว่าถ้ามันอยู่ในตู้นี้เมื่อไหร่มันจะสุ่ม1ใน4 1ใน5เสมอมันจะไม่ได้ตัวที่เราแบบอยากได้ 100% ตลอดไปนะครับเป็นอย่างนี้เสมอนะครับบอกเลยตู้แบบนี้เสมอและตลอดยกเว้นจะมีอีกตู้นึงคือแบบคล้ายๆแบบนี้แต่แบบรอบตรงเนี้ยการันตีตัวละครแต่มันก็เหมือนกัน1ใน2ตัวอยู่ดีมันไม่ได้การันตีแค่ตัวจาบาเคลียร์นะอันนี้คือประเด็นแรกนะครับประเด็นที่2ก็คือประเด็น1คือใช้เพชรนั่นแหละประเด็น2นะครับก็คือในส่วนของไม่เอาเว้ยไม่อยากใช้เพชรเพราะว่าประหยัดนั่นเองนะ มันจะยอมเสียเงินหน่อยแต่ถ้าเรามาเทียบเป็นอัตรายางเนี่ย ในส่วนของตรงนี้มันค่อนข้างที่จะประหยัดกว่านะโดยเราเติมรัด30เนี่ยเดือนละ150 บาทนะครับ3เดือนครึ่งหรือ4รอบเพื่อนๆจะได้จาบา 100% อันนี้บอกก่อนตรงนี้เลยนะได้ 100% นะโดยเราจะแลกได้แค่วันละ5เท่านั้นเดือนครึ่งอะเรียกง่ายๆ100วันอะ เดือนครึ่งได้แน่นอนแต่ไม่แค่60ระหว่างนี้เพื่อนๆสามารถรอเศษและพอเปิดปุ๊บยัดแม่งเลยก็ได้อันนี้ได้แน่ๆแต่เสียเงินแน่ๆเช่นเดียวกันครับ600 บาท เสียแน่ๆแบบไม่มีทางเลือกด้วยนะแต่ว่ามันได้แน่นอนไงและระหว่างนั้นเพื่อนๆจะแลกตัวอื่นอีกก็ได้เช่นอุตะคู่กันเลยไหม ก็เลือกเอา ไปเลือกเอาเองอันนี้เลือกเอาเองไม่ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะส่วนที่เหลือก็ ตัดสินใจกันอีกทีละกันก่อนที่จะใช้ทีนี้เดี๋ยวเรามาเทียบเป็นอัตรายางกันสักเล็กน้อยละกันนะครับ โดยอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างสมมุติก่อนอัตรายางโดยเราจะต้องรู้ว่าเฮ้ยแล้วสรุปว่าไอ้เพชรเนี่ย ราคามันกี่บาทกันแน่วะโดยเราจะเอาเป็นโปรโมชั่นตรงนี้เลยนะเพื่อนๆเห็นกันอยู่แล้วใช่ป่ะ 1,000 บาทเท่ากับ90 เพชรถ้าเทียบเป็นอัตราหรือเรียกง่ายๆ200 เพชรเนี่ย 4,000 บาท เราตีแบบนี้เลยนะใน200เพชรสมมุติถ้ามันออกโอเคดีไปครับแต่ถ้าไม่ออกก็คืองานเข้า ดังนั้นหมายความว่าไอ้เงินเมื่อกี้ที่ผมบอกเนี่ย600บาทอ่ะ ถือว่าประหยัดมากถ้าเรามาเทียบเป็นอัตรายางเนาะราคา600บาทเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ50เพชรอ่ะเฉลี่ยอย่างนี้จะได้ไม่งงแล้วกันส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆมาดูตรงนี้กันได้เห็นป่ะเนี่ยเห็นกันได้เลยเนี่ยหรือตรงนี้ก็ได้ครับเป็นโปรโมชั่นเนาะ150บาทได้แค่12เพชร น้อยนะครับน้อยนะเท่า600เนี่ย50เพชรเองนะ ดังนั้นหมายความว่าถ้าเอากันจริงๆอ่ะยอมเติมเดือนละ150บาทมันน่าจะประหยัดกว่าหรือเปล่า เห็นไหมนี่ยังไม่รวมกับเมื่อกี้ที่ผมพูดอ่ะโอเคอาจจะแลก1จาบา2ในส่วนของน้องอุตะแล้วก็ในส่วนต่อมาเนี่ยเวลาที่เราลงแรงหรือลงอะไรพวกเนี้ยมันจะได้แต้ม battle ตรงเนี้ยเพิ่มด้วย มันจะได้จากถ้าสมมติชนะอยู่400เนาะเพิ่มเป็น600ทันทีหรืออย่างตอนเนี้ยมันจัดกิจกรรมก็คือชนะ800ใช่ไหมทีนี้มันก็จะชนะ1ทีได้อยู่ 1,000 มันจะได้แต้มตรงนี้เพิ่มไปอีกนะครับหมายความว่าถ้าคุณจะปั่น ID หรืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะคุ้มแต่ทีนี้ผมอยากมีวงเล็บกันสักเล็กน้อยก่อนที่จะเติมเนาะ เหตุผลตรงนี้ก่อนเพราะว่ากลัวบอกไม่ครบเนื่องจากก่อนที่จะเติมเนี่ยเราต้องดูใน ID ของเราว่าเฮ้ย มูลค่าแม่งเกิน600ป่าวะ สมมุติถ้า ID มันเกิน ย้ำถ้ามันเกิน เพื่อนๆจะเติมก็ได้แต่ทีนี้เกินเกินเท่าไหร่แล้วเอ้ย 2,000 ป่าวะหรือ 3,000 วะ ไปคำนวณด้วยนะเช่นถ้า600เนี่ยเราอาจจะแบบ ID เราไม่มีจาบาเนาะแต่ว่า EX เราก็อาจจะไม่ได้มีเยอะแยะเช่นอาจจะนะ1แชง2โรเจอร์3รุจิสมมติมี3ตัวเนี้ยเติม600บาทเพื่อเอาแม่งก็ไม่คุ้มนะเว้ยหมายความว่าก่อนจะเติมอ่ะไปดูใน ID ด้วยว่าเติมอ่ะ ID มันคุ้มหรือเปล่าเพราะเสียแน่ๆ600อันเนี้ยเสียแน่ๆอยู่แล้วแต่ถ้าเป็น ID ที่เรากะจะปั่น อยู่แล้วนะครับแล้วเรามาในส่วนของแรกตรงนี้ผมบอกเลยยังไงก็คุ้มแต่ที่เหลือเนี่ย ID มันจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มมันอยู่ที่ EX นะครับไม่ได้อยู่ที่ Java นะมี Java เนี่ย ID ราคาแทบไม่เพิ่มเลยนะผมบอกกันตรงๆเลยนะมันเพิ่มกันนิดเดียวเพราะว่าคนที่เอา ID EX กันคือตอนนี้คนหา ID Java เยอะผมไม่ได้เถียงเว้ย มันนะวันนี้ไงแต่ไม่ได้หมายความว่า6ปีอ่ะ จะมีจาบาอยู่ในนั้นไหมผมตอบไม่ได้ว่ามันจะเป็น meta อยู่ไหมเนื่องจากส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวเองเลยนะส่วนตัวตามปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบสายหมัด เหตุผลฆ่าได้ ไม่ติดใจตรงนั้นเช่นอย่างโรเจอร์ฆ่าได้ก็โอเคไม่มีอะไร แต่มันดึงธงไม่ได้ไง มันไม่เหมือนกับตัวละครเช่นแชงเงี้ยโอเคฆ่าปุ๊บกูดึงธงด้วยผมเลยยังให้ภาษีสายวิ่งกับโล่ไว้ก่อนเสมอสายหมัดสำหรับผมเนี่ยหลังสุดยกเว้นเป็นหมัดแบบยกเว้นแล้วนะตอนนั้นเป็นยุคนิกะแบบมาแบบจัดๆเลยอะและตัวละครในส่วนของเอสยามาโตะมันมา ไอเนี่ยแม่งฆ่านิกะจัดๆถ้าเป็นอย่างนั้นมันเล่นไปเลยเพราะว่ามันเป็นสายหมัดที่ฆ่าได้ทุกตัวในเกมนั่นเองแต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่จาบามันก็ไม่ได้ 100% เนาะเช่นสมมุติเราเล่นแชงตีเกาะชิวให้หายจากนั้น skill 1จาบาเด้งเลือดไม่ได้แล้วนะพอเด้งไม่ได้ก็แค่ตีให้ชิวแตกที่เหลือแม่งก็ตายแล้ว มันก็ฆ่าได้แชงก็มีจังหวะฆ่าจาบาได้นะครับโอเคป่ะอ่ะที่เหลือก็เป็นประมาณนี้แล้วกันแต่ผมไม่ได้บอกว่าจาบาไม่เก่ง เก่งและเก่งที่สุดในบรรดาสายหมัดณปัจจุบัน แต่ว่าจะเอาอาจาบากับ ID และเสียเพชรแบบนี้ ผมคำนวณให้หมดแล้ว มันค่อนข้างที่จะไม่คุ้ม นั่นเอง หรือถ้าจะเอาจริงอ่ะก็ต้องรอตู้แบบอย่างที่บอกแหละ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ หรือจะมีไหมเนี่ยก็ตอบไม่ได้ โอเคป่ะ ที่เหลือก็ไม่รู้ละ ไปตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันว่าเติม600 บาท หา ID ใหม่ หรือว่าใช้เพชรสุ่มแม่งเลยไปเลือกเอาเองแล้วกันเนาะ